มาจากโจทย์หลายๆปีนะครับ ผมก็เลย จะมีการโน้ตไว้บางส่วนครับ กรณีถ้าเกิดค่าติดลบตัวนี้ จะกลายเป็นเดบิตนะครับ ก็จะย้ายข้างครับ อันนี้ผมจะยังไม่ย้ายให้นะครับ จะยังไม่ย้ายให้ เพื่อที่เดี๋ยวผมจะย้ายให้ณตอนนี้นะครับ insert ก็เอาตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ย้ายขึ้นไป นะครับ ก็จะเปลี่ยนหลังจากเราย้ายแล้วเราก็จะเปลี่ยนจาก ลบเป็นบวก ลบเป็นบวก นะครับ แต่ตัวนี้ผมก็จะไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับว่า ตัวนี้ได้ย้ายไปแล้วนะครับ สีเหลืองผมได้ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว นี้การที่ตัวของช่องนี้นะครับ จะเป็นบวก หรือ เป็นลบนะครับ ก็จะอยู่นะครับว่า ตัวนี้นะครับ ถ้ากรณีนะครับ ตัวนี้เป็นลบ นะครับ ก็จะแปลว่าอยู่ฝั่งเดบิต เดี๋ยวเราลองรวมง่ายๆก็ได้ครับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยนะครับ กรณีถ้าเกิดเป็นลบจะเป็นเดบิต ถ้าเกิดเป็นบวกจะเป็นเครดิตนะครับจำ ง่ายๆนะครับจำง่ายๆ ทีนั้นเราจำหลักนะครับเราจำหลักไว้ โอเค แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของการปรับปรุงเงินลงทุนในบริษัท B นะครับ วิธีการ ราคาทุนให้เป็น วิธีส่วนได้เสีย อันนี้ก็จะเป็นติดลบนะครับ เนื่องจากว่าพอ ผลรวม นะครับ ก็จะเป็นลบ อันนี้ผมจะแก้โดยใช้ตัวของบรรทัดนี้เป็นตัวแก้นะครับ อันนี้เป็น ผมให้เป็นสีเหลืองไว้ก่อน วิธีแก้นะครับก็ ใส่ ซึ่งตรงนี้เลขมันก็จะเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ต่างกันแค่ตัวของกำไรสะสม กำไรสะสมต้นปีนี่คือข้อหกนะครับ และตัวของเงินลงทุน บริษัท B เดี๋ยวเรา เดี๋ยวหลังจากตัวของข้อนี้เดี๋ยวผมจะมีทำนะครับในหลายๆปีย้อนหลังนะครับเราก็จะเข้าใจ มากขึ้นว่าเพราะอะไรนะครับมันถึงเป็นเดบิตถึงเป็นเครดิตนะครับตอนนี้เราก็ ทำความเข้าใจ นะครับในตัวของตัวของ Excel ก่อนนะว่าไฟล์ Excel มันอธิบายอะไรบ้างนะครับ ผมจะไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนตัวของไฟล์ Excel มากนะครับเพื่อจะเอาได้เอาไปใช้ ในตัวของโจทย์ ข้อถัดๆไปนะครับข้อถัดๆไป ดังนั้นนะครับตัวของข้อที่หนึ่งนะครับ การปรับปรุงรายการ บันทึกรายการปรับปรุงและตัดบัญชีในสมุด รายวันทั่วไปของบริษัท A เพื่อนำไปจัดทำกระดาษทำการงบการเงินรวมสำหรับปี สองห้า เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วนะครับผลลัพธ์เอาพุตที่เราต้องการจริงๆก็คือตัวของ กระดาษทำการนะครับ กระดาษทำการซึ่งจะ มีคะแนนมากสุดนะครับอาจจะถึง ยี่สิบ คะแนนนะครับ ถึง ยี่สิบ คะแนนนะครับดังนั้น ฝึกในตัวของกระดาษทำการให้มากด้วยนะครับ ตัดบัญชีเงินปันผลระหว่างกันนะครับเดบิตเงินปันผลรับจากบริษัท B แล้วก็เครดิตเงินปันผลจ่าย ของบริษัท B นะครับอันนี้เราก็ไปดูนะครับจาก จากของตารางจำได้ไหมครับว่าตัวของตารางที่เราทำนะครับตารางนี้จะถูกใช้ตลอดนะครับตัวนี้ นะครับ ตารางจะถูกใช้ตลอด ข้อสองปรับปรุงสินทรัพย์ของบริษัท B ณวันซื้อหุ้น ให้เป็นนะครับมูลค่ายุติธรรมนะครับ ก็อันไหนนะครับ จากที่จากทำนะครับอันไหนเป็นลบ นะครับอันไหนเป็นลบ ก็จะไปอยู่ฝั่งเครดิตนะครับ อันไหนเป็นบวก นะครับ อันไหนเป็นบวก ก็จะอยู่ฝั่งด้านเดบิต ตัวอุปกรณ์ นะ อันนี้ก็ตัวตัวของ เงินลงทุนในบริษัท B และตัวของ เอ็น ซี ไอ นะครับตัวของค่าเสื่อมนะครับ ค่าเสื่อมนะครับจะมีผล นะครับในตัวของ การปรับปรุง รายการค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์นะครับซึ่งจะปรับปรุงทั้งหมดสองปีนะครับ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง และก็ สองห้า เอ็กซ์ สอง นะครับ โดยจะเดบิต ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับ หนึ่งครั้งและ ในปีก่อนนะครับก็จะไป ปรับปรุงตัวของกำไรสะสมต้นปีของบริษัท B นะครับ บริษัท B แล้วก็มาเครดิต ค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับอุปกรณ์นะครับหรือตัวของอุปกรณ์สุทธินะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับจากทั้งสองปี หลังจากนั้นนะครับข้อที่สี่นะครับเรามาทวนก่อนนะครับ สามข้อแรกจะมีการปรับปรุงตัวของ ตัดบัญชีเงินปันผลระหว่างกันเงินหนึ่งเงินปันผลระหว่างกันสองปรับปรุงตัวของสินทรัพย์ของบริษัท B นะครับจำได้ครับมูลมูลค่าตามบัญชีมูลค่ายุติธรรมสามปรับปรุงค่าเสื่อมราคานะครับ จำสาม step ให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปเข้าสู่ step ที่สี่นะครับค่าความนิยมนะครับ ค่าความนิยม เราก็จะดูตัว อันนี้นะครับค่าความนิยมหรือตัวของ Goodwill นะครับ ก็จะมาตอบ ก็คือ จะ เดบิตค่าความนิยม นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็เครดิตเงินลงทุนในบริษัท B หนึ่งแสน หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เครดิตตัวของ เอ็น ซี ไอ อีก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ค่าความนิยมไปสี่นะนี่เรามา ครึ่งทางนะครับครึ่งทางของทั้งหมด แล้วก็สี่กับห้านะครับจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือจะบันทึกผลขาดทุนจากการด้อยค่าค่าความนิยม ผลขาดทุนจากการด้อยค่าค่าความนิยมนะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับ เราก็จะ ถ้าเกิดจากตัวของไฟล์ Excel มันก็จะช่วยชี้จุดให้นะว่าเฉลยส่วนที่หนึ่ง อี ยี่สิบเอ็ด คูณด้วยโจทย์ข้อหนึ่ง บี สี่สาม นะครับ ขาดทุนจากการด้อยค่านะครับ ส่วนที่หนึ่ง E ยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็ไปดู E E ยี่สิบเอ็ดก็คือตัวนี้ คูณด้วยโจทย์นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ B สี่สามนะครับ เราลองลองกดตัวเลขดูก็ได้นะลองกดตัวเลขดู ก็จะได้ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็ตัวของกำไรสะสมก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมจะคำนวณนอกกรอบให้นะครับ C C C สองหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง C สองหนึ่ง C สองหนึ่ง คือตัวนี้นะครับ คูณด้วย สี่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายนะครับตัวนี้ D สองหนึ่ง D สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับ คูณด้วย ก็น่าจะเป็นตัวนะครับ B นะครับ ตัวนี้จากโจทย์ โจทย์ B สามศูนย์ B สามศูนย์ ก็คือตัวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็ต้องไปฝึกนะครับ ไปฝึกทำนะครับ ตัวตัวนี้ มียากจริงๆนะครับ อยู่ไม่กี่ส่วนนะครับ อยู่ไม่กี่ส่วน ตัวนี้น่าจะเป็นตัว หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบคูณด้วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมาได้ตัวของเอาสามตัวนี้รวมกันนะครับ หลังจากเราคำนวณได้แล้วเราก็สามตัวนี้รวมกัน ก็จะได้เครดิตค่าความนิยมในส่วนนี้นะครับ นั่นคือข้อห้านะครับ ส่วนตัวของข้อหกกับข้อเจ็ดนะครับมาทวนก่อนกันก่อนอีกนิดนึงนะครับหนึ่งนะครับเงินปันผลระหว่างกันนะครับ ซึ่งเงินปันผลระหว่างกันก็คือตัวของอ่า ข้อคอควาย นะครับในตารางนะครับแล้วก็ปรับปรุงสินทรัพย์ของบริษัท B ณวันซื้อหุ้นนะครับ วันนี้ถ้าเกิด ติดลบนะครับติดลบ เราก็มาดูนะครับว่าตัว ติดลบ ต่างๆตัวของอุปกรณ์เดี๋ยวเราไปทวนนะครับ ไปดูตัวของคลิปย้อนหลังนะครับ ได้ แล้วก็ข้อสามก็เป็นการปรับปรุงรายการค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ปีก่อนและปีปัจจุบัน ข้อสี่ข้อห้าเป็นตัวของค่าความนิยมนะครับเป็นค่าความนิยมนะครับเราอาจจะฝึกทำในแต่ละส่วนให้คล่องก่อนนะครับ ทำแต่ในส่วนให้คล่องนะครับเพราะตัวของข้อหกกับข้อเจ็ดก็จะมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวของข้อหกจะเป็นการปรับปรุงเงินลงทุนในบริษัท B จากวิธีราคาทุนให้เป็น วิธีส่วนได้เสียนะครับ โดยเอากำไรสะสมตามบัญชีบริษัท B ณ หนึ่งมกราคม สองห้า เอ็กซ์ สอง นะครับ กำไรสะสมเราก็ไปดู จากตัวของตารางนะครับกำไรสะสม ในตัวของตาราง ที่ให้ไว้นะครับก็จะใช้ตัวของ ตัวของตารางนี้เยอะหน่อยนะครับตัวของตารางก้อนนี้เยอะหน่อย ตัวนี้จะใช้ไปถึงตัวของกระดาษทำการนะครับ ปรับปรุงต้นทุนขายปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ปรับปรุงบวกปรับปรุงต้นทุนขาย ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง หัก ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็ ไปดูจาก การคำนวณที่ผ่านๆมานะครับที่ผ่านๆมา เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมอาจจะมาฝึกทำเป็น ไล่ๆเป็นปีๆให้ดูนะครับ กำไรสะสมนะครับตามหลักงบการเงินรวมนะครับบริษัท B นะครับ นะครับมันจะมีตัวของกำไรสะสมเข้ามาเยอะนะครับ ตัวนี้ผมอยากให้ลองไปฝึกทำก่อนนะครับก่อนที่ จะเอามา ตอบคำถามนะครับ แล้วก็เงินลงทุนในบริษัท B นะครับ ตรงนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับก็มาจากตัวของตารางนะครับ ตัวของตารางที่เมื่อกี้ ตัวของข้อ งองู สามนะครับ สามเก้าหกโจทย์ คูณ นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูนะครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราไล่กันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะมีการ เขียนนะครับจะมา มามีการเขียนประกอบนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามในตัวของคลิปวิดีโอถัดไป